เสียงสำหรับโทรทัศน์ เสียงที่นำมาใช้ในรายการโทรทัศน์ จะช่วยทำให้การนำเสนอนั้นน่าสนใจ ถ่ายทอดเรื่องราวได้ถูกต้องชัดเจน อารมณ์ของผู้ชมอาจคล้อยตาม หรือเกิดจินตนาการตามเสียงที่ถ่ายทอดออกมา ทำให้เรื่องราวมีอรรถรสยิ่งขึ้น โดยทั่วไปเสียงที่ใช้มีหลายลักษณะ อย่างเช่นเสียงบรรยาย เสียงที่บรรยายเรื่องราวหรือเหตุการณ์ความเป็นซุ้มเสียงที่น่าสนใจ นุ่มนวล ไพเราะ และต้องแจ่มใสชัดเจน คำพูดต้องมีตัวควบกล้ำ การออกเสียงถูกต้อง รอเรือ หรือลอลิง ตลอดจนมีจังหวะผ่อนหนักผ่อนเบา ให้อารมณ์ ให้ความรู้สึกคล้อยตาม เสียงสนทนาหรือเสียงเหตุการณ์จริง ในที่นี้เราจะพิจารณาถึงสิ่งที่มีผลต่อกระบวนการนำเสนอ เพื่อให้มีความสมจริง อาจจะมีทั้งบทสนทนา เสียงประกอบ เสียงสัมภาษณ์ เสียงเครื่องมือ หรืออุปกรณ์ในเหตุการณ์จริง บางทีเราเรียกว่าเป็นเสียงเอฟเฟกต์ เสียงเพลงหรือเสียงดนตรีที่ใช้เดินเรื่อง ซึ่งเป็นเสียง background ปกติใช้เป็นเสียงบรรเลง อาจจะเป็นเสียงเพลงบรรเลง หรือเพลงจากเครื่องดนตรีชิ้นเดียวก็ได้ ทางนี้จะเลือกเพลงให้เหมาะสมกับเรื่องราว อย่างเช่นขณะขับรถ ขณะพายเรือ หรือเรื่องตื่นเต้น เสียงเพลง background จะแตกต่างกันออกไป